สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมแอดเรนเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับการตามหาลูกอมดาวนะครับ ภายในงบ หนึ่งหมื่น เพชรนะ นี่ก็อยากจะหาลูกอมดาวไปเพื่อจะไปปิดเป็นจี้ เอ่อไมกุหลาบต้องสาปนะครับ ก็เป็นจี้ที่เหมาะกับพระอภัยมณีนะ ผมก็ต้องการพอดีเลย แล้ววันอีเวนต์ลูกอมดาวมันก็มีมาให้แลกนะครับ แล้วก็อีกจี้หนึ่งที่ผมอยากได้ก็จะเป็นจี้นี่ครับ บัตรเชิญ drop นะ แต่ในส่วนบัตรเชิญ drop ผมจะมาสุ่มที่หลังนะครับ ตอนนี้ก็อยากได้เป็นไมกุหลาบต้องสาปก่อนนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ภายในหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเพชรนะครับ เราจะได้ลูกอมดาวประมาณไหน มาดูกัน เราก็จะสุ่มไปจนกว่าจะครบ หนึ่งหมื่น เพชรเลยนะครับ เอ้ย อย่างอื่นไม่เอา ขอลูกอมดาว ขอลูกอมดาวรัวๆเลยนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องออกนะ โอเค ห้าร้อย ถ้าออกก็ขอเป็นคอร์สตัวละครแล้วกันครับ หวังเยอะนะ ก็หวังว่าอย่างน้อยจะได้สักประมาณ สามหมื่น ขึ้นแล้วกันครับ มันเป็นปกติเรท หนึ่งหมื่น มันจะได้ประมาณ สี่หมื่น เพชรนะครับ บวกลบนะ ถ้าไม่ดวง <laughs> ไม่ ถ้าไม่ ถ้าไม่ดวงซวยจนเกินไปนะครับ โอเค ห้าร้อย ขอแบบ ห้าร้อย เรื่อยๆก็ได้ โห แสน เอามาทำไมวะเนี่ย เจ็ดร้อย เพชรครับ สามร้อย ขอสัก ห้าร้อย ขึ้นได้ปะ โอ้โห ลูกบาทเพชร ห้าร้อย ครับ ลูกบาทอีกแล้ว ไม่ได้อยากได้ลูกบาทนะ <laughs> โอ้ย เจ็ดร้อย สามร้อย ครับ เจ็ดร้อย โอเค เจ็ดร้อย มาเรื่อยๆ ห้าร้อย สามร้อย ครับ ห้าร้อย นะ ผมก็กดไปไวๆนะ เนื่องจาก หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ ก็สุ่มมันมากนะ โอเค หนึ่งพัน ขอ หนึ่งพัน เรื่อยๆได้ปะ มันบอกว่ามีขั้นต่ำ เอ้ย ไม่ใช่มีขั้นต่ำดิ สูงสุด ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น เพชรนี่แหละครับ ที่ผมจำได้นะ เราขอแบบ ห้าพัน สักดอกก็ได้ โอเค มันมี ห้าพัน ให้เราสุ่มเนี่ยนะ ห้าพัน หนึ่งหมื่น เนี่ย มาสักดอกเราก็คุ้มแล้วครับ อ้าว ไม่มาเลย โห ลูกบาศก์เพชรแล้ว โอ้โห เกลือยาวเลยครับ แบบนี้ไม่ดีนะ ดวงซวยนะครับ โอเค ลูกอมดาวมารัวๆนะ เราก็กดไปเลยครับ กดย้ำๆนะ ถ้ามันออกที่เดิมแล้ว มันก็ เราก็กดไปเลยที่เดิม แต่ว่าออกน้อยไปหน่อยนะ สามร้อย โอ้โห ดูมันเกลือดิ ผมค่อนข้างเกลือนะครับแบบนี้ ถ้าสุ่มได้แต่ลูกบาศก์นะ โอ้โห อย่าเอาอย่างนี้สิเพื่อน เดี๋ยวมันจะไม่ถึงเอานะ สามร้อยครับ สามร้อยรัวๆเลยนะ ดวงไม่ค่อยดี เจ็ดร้อยครับ ห้าร้อย โอเค ห้าร้อย สามร้อยน้อยไปหน่อยนะ ขอห้าร้อยขึ้น สามร้อยละ เราจะไม่สนอย่างอื่นนะครับ เราสนแค่ลูกอมดาวนะ ทุกคนก็ปิดอะไรก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยครับ บอกอะไรล่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น เพชรแล้วครับ เหลืออีกประมาณ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะ อือหือ ผมค่อนข้างดวงซวยนะครับ ไม่ค่อยได้ลูกอมดาวนะ มันได้แต่ของดูดิ แทรกมาอะไรไม่รู้ ขอลูกอมดาวล้วนๆเพื่อน ขอสัก ห้าพันได้ปะ ห้าพันสักดอกหนึ่ง ไม่ได้นะครับ โอเค ลูกอมดาว ห้าร้อย ก็ชื่นใจแล้ว สามร้อย ก็น้อยไปหน่อย โอเคครับ ครบแล้วครับ ก็หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเพชรของเรานะ มาดูกันดีกว่าว่าได้สักเท่าไหร่ดี จะถึง สี่หมื่น หรือเปล่า เพราะว่าไม่ถึงนะ โอ้โห ได้ สามหมื่น เลยครับ น้อยมากเลยนะ หนึ่งหมื่น เพชรปกติมันได้ประมาณ เอ่อ สี่ สี่หมื่น บวกลบนะครับ ผมน่า น่าจะดวงซวยมากเลยนะ แต่ว่าได้เพชรมาคืนประมาณ เจ็ดร้อย ครับ ใครสุ่มก็ขอให้ไม่ดวงซวยแบบผมนะ ครับก็ประมาณนี้นะ หนึ่งหมื่น เพชรก็ได้ไปประมาณ สามหมื่น ลูกอมดาวครับ ถ้าใครดวงไม่ซวยก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน อัพนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เออ คลิปหน้าก็เป็นคลิปรีวิวของจี้เครื่องรางบัตรเชิญนะ ก็อย่าลืมมาดูด้วย